สวัสดีครับ ผมนายรพัฒน์กุลวิริยะชัยศรี วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง Quizwhizzer ก่อนอื่นเราต้องมาทำความรู้จักกันก่อนว่า Quizwhizzer คืออะไร Quizwhizzer นะครับ เป็นโปรแกรม สื่อการสอนออนไลน์นะครับ ประเภทบอร์ดเกม เป็นการสร้างบอร์ดเกมออนไลน์นะครับ ที่มีการแข่งขันเพื่อตอบคำถาม เพื่อที่จะสามารถเดินเข้าไปถึงเส้นชัยได้นะครับ โดยทางแอป Quizwhizzer นี้นะครับ จะมีความใกล้เคียงกับ Kahoot หรือ Nearpod นะครับ และวิธีการใช้งานก็ยังง่ายด้วยนะครับ โอเคเรามาดูกันเลยนะครับ ทางด้านในตัวโปรแกรมเนี่ย ก่อนที่เราจะสามารถใช้งานได้นะครับ เราจะต้อง กด Register เราต้องก่อนมีการทำการล็อกอินนะครับ โดย เราจะ สามารถล็อกอินได้ 2 วิธีนะครับ ก็คือมีการล็อกอินถ้าเกิดเรามีเป็นสมาชิกอยู่แล้ว หรือถ้าเกิดเรายังไม่มีเลยนะครับ เราสามารถกด Register ได้นะครับ ทีนี้ ทาง เว็บก็จะถามเราว่า เราอ่ะจะเป็นคนเล่นเกม หรือเราจะเป็นผู้สร้างนะครับ ให้เรากดเป็นผู้สร้าง แล้วก็จะต้องกรอก username อีเมลนะครับ password confirm password เลือกว่าเรามาจากประเทศอะไร นะครับ แล้วก็นี่เลือกถามหรือถามว่าเรา สอนวิชาอะไร แล้วก็กด get start นะครับ เพื่อเป็นการเสร็จสิ้น แต่สำหรับคนที่ มี บัญชี Google นะครับ หรือ Gmail ให้เรากดอันนี้ครับ ข้างล่าง sign in ด้านล่าง แล้วจะมีให้กดนี่ครับ login with Google ถ้าพอเรากดเข้าไปนะครับ มันจะมีให้เราพิมพ์ ช่องอีเมล หรือ เลือกบัญชี Google ที่เราล็อกอินอยู่แล้วนะครับ พอเราล็อกอินเสร็จ เราก็จะสามารถใช้งาน ตัว Quizwhizzer ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอพบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ